สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังเกี่ยวกับน้องหมา สัญชาติอินโดนีเซียเรื่อง June and Kopi ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ ในวันที่อากาศแจ่มใส เจ้าหมาน้อยตัวหนึ่งรู้สึกหิวมาก มันจึงเดินหาของกินไปเรื่อยๆทว่าก็มีแต่คนรังเกียจมัน เพราะว่าเป็นหมาจรจัด มันจึงเดินต่อไปจนพบกับกลุ่มเด็กที่กำลังเล่นฟุตบอลอยู่ ทันทีที่กลุ่มเด็กเห็นมัน เด็กๆก็ตกใจกลัว จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นไปวิ่งไล่มันแทน มันตกใจจึงวิ่งหนีจนไปชนขาผู้หญิงคนหนึ่งเข้า ผู้หญิงคนนั้นตกใจมาก แล้วก็พบว่าเจ้าหมามาหลบเด็กๆอยู่หลังเธอ เธอที่พอจะเข้าใจสถานการณ์ก็เลยไล่เด็กๆไป แล้วก็หันมาดูเจ้าหมา พร้อมกับให้อาหารมากินครับ ด้านผู้หญิงคนนั้น เธอมีชื่อว่าอายะ ในขณะที่เธอกำลังเดินกลับบ้าน เธอก็พบว่าเจ้าหมาตัวตะกี้ตามเธอมาด้วย เธอจึงไล่มันไป แต่มันก็ร้องออดอ้อน และทำหน้าตาน่าสงสารใส่เธอ สุดท้าย เธอจึงพาเจ้าหมากลับบ้านมาจนได้ ซึ่งก่อนจะพามันเข้าบ้าน เธอกับป้าที่เป็นแม่บ้านเลยจะจับมันอาบน้ำ แต่พอมันรู้ตัว มันก็วิ่งหนีพวกเธอไปจนทั่ว เลยทำให้ป้าเผลอฉีดน้ำไปถูกเธอจนเปียกโชก พอเห็นเธอทำหน้าโกรธ ป้าก็ฉีดน้ำใส่ตัวเอง แล้วก็บอกว่าเจ้ากัน ซึ่งก็จะเห็นด้วยว่าในบ้านนั้นมีหมาอยู่แล้วหนึ่งตัวครับ หลังอาบน้ำให้เจ้าหมาเสร็จ อายะก็จะพามันไปอยู่ที่ห้องห้องหนึ่ง ป้าเลยรีบห้าม เพราะกลัวอเลสามีของเธอจะโกรธ เธอเลยประชดว่า งั้นเอาไปไว้คอนโดป้าไหม ป้าเลยรีบปฏิเสธพร้อมกับบอกว่า คอนโดป้าห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้า ขนาดบางวันมันยังห้ามป้าเข้าเลย ซึ่งยังไม่ทันจะตกลงกัน อเลก็มาถึงพอดี เธอจึงบอกให้มันอยู่ในห้องนี้อย่างเงียบๆไปก่อนครับ ด้านอเล เมื่อเข้ามาในบ้าน เขาก็ไปทักทายโกปี้หมาตัวโปรดของเขา แล้วก็สังเกตว่าป้ากลับดึก แถมอายะกับป้ายังตัวเปียกเหมือนกันอีก แต่ทั้งคู่ก็พูดจาเฉยๆเป็นเรื่องอื่น ขณะกินข้าว อเลก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆในบ้าน อายะกับป้าเลยรีบบอกว่าไม่เห็นได้ยินอะไรเลย แต่เสียงมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เธอเลยสารภาพก่อนที่เขาจะลุกไปดูว่า เธอไปเจอหมามาตัวหนึ่ง แล้วมันก็ตามเธอไม่เลิก ก็เลยพากลับมาด้วย อเลเลยเดินไปดูมาที่ห้อง แล้วก็พบว่าสภาพห้องเละเทะไปหมด เขาโมโหมากเลยหันไปบอกเธอว่าให้เอามันออกไปจากบ้านหลังนี้ แล้วก็ได้รู้ด้วยว่า ห้องนี้อเลกับอายะเตรียมเอาไว้ให้ลูก แต่เธอก็ได้แท้งไปก่อนครับ วันรุ่งขึ้น อายะเลยพาเจ้าหมาไปหาเพื่อน เพื่อฝากให้เพื่อนหาเจ้าของให้ เพื่อนเลยถามว่ามันชื่ออะไร เมื่อเธอมองไปที่ปฏิทิน แล้วก็บอกว่ามันชื่อจูน ทำให้เพื่อนขำมากที่เอาชื่อเดือนมาตั้งเป็นชื่อหมา เวลาผ่านไปพักใหญ่ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่มีวี่แววที่จะหาเจ้าของใหม่ให้เจ้าจูนได้เลยเนื่องจากพอมันรู้ว่าเพื่อนกำลังผลักไสมันไปให้กับคนอื่นมันก็วิ่งหนีไปทั่วร้านสุดท้ายอายะจึงต้องไปรับมันกลับมาครับด้านอายะเธอขอร้องอเลให้ช่วยรับเลี้ยงจูนแต่เขาก็ปฏิเสธเสียงแข็งเธอเลยเปลี่ยนเป็นออดอ้อนแทนซึ่งมันก็ได้ผลเพราะสุดท้ายเขาก็ยอมตกลงเธอเลยโผล่ไปกอดเขาทันทีแต่เขาก็บอกว่าให้ไปกอดจูนแทนก็แล้วกัน วันต่อมาโกปีก็ยกขาสวัสดีอเลก่อนเขาจะออกไปทำงานทำให้จูนที่เห็นอย่างนั้นยกขาสวัสดีกับเขาบ้างแต่เขาก็เดินผ่านมันไปโดยไม่สนใจใยดีดังนั้นมันเลยไปกัดหมอนโดยความมันเคี้ยวแทนด้านอายะขณะที่เธอกำลังนั่งสเก็ตภาพเจ้าหมาข้างบ้านชื่อว่ากะหล่ำปีก็แอบมาดูจูนแต่พอจูนได้ยินเสียงเด็กซึ่งเป็นเจ้าของของเจ้ากะหล่ำปีจูนก็ตกใจกลัวเลยมาแอบอยู่ข้างอายะเลยทำให้เธอรู้ว่าจูนนั้นกลัวและไม่ชอบเด็กครับด้านอายะเธอเป็นนักเขียนการ์ตูนซึ่งวันนี้เธอก็ได้รับข่าวร้ายเพราะทางสำนักพิมพ์ไล่เธอออกทำให้เธอเครียดขึ้นมาจากนั้นก็ไปนอนพักผ่อนที่ห้องครับ ด้านอาเลเมื่อกลับมาจากที่ทำงานโกปีก็รีบมายกขาสวัสดีเขาซึ่งพอจูนที่อยู่ชั้นบนเห็นก็ทำท่ายกขาสวัสดีบ้างแต่อาเลก็ไม่ได้มองมัน สักพักพออาเลรู้ว่าอายะอาการไม่ค่อยดีก็เลยเดินเข้ามาดูเธอแล้วถามว่าเป็นอะไร เธอเลยตอบว่าแค่ปวดท้องเล็กน้อยและพอรู้ว่าเธอเพิ่งถูกไล่ออกจากงานเขาก็ปลอบใจเธอทันใดนั้นจูนก็มาดมที่ท้องของเธอจากนั้นก็เห่าออกมา ทำให้ทั้งคู่ฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ว่าแล้วอายะเลยลองนำที่ตรวจครรภ์มาตรวจดูซึ่งก็ปรากฏว่าเธอท้องทำให้ทั้งคู่ต่างก็ดีใจมากขณะท้องของอายะเริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆอเลก็กังวลถึงเรื่องจูนเพราะว่ามันไม่ชอบเด็ก นั่นจึงทำให้เธอกังวลไปด้วยแต่สุดท้ายก็ลืมเพราะมัวแต่ยุ่งวุ่นวายกับการดูแลลูกในท้องและการเตรียมห้องใหม่ไว้ให้กับลูกครับ หลายเดือนต่อมาอเลก็บอกอายะว่าถ้าคลอดลูกออกมาแล้วเขาจะนำจูนไปขังไว้ในกรงทำให้อายะไม่พอใจทันใดนั้นเองเธอก็ปวดท้องขึ้นมาเขาเลยรีบขับรถพาเธอไปที่โรงพยาบาลทันที เมื่อมาถึงโรงพยาบาลอเลก็จะเดินไปส่งอายะแต่พยาบาลก็บอกกับเขาว่าให้ช่วยนำหมาออกไปด้วยดังนั้นเขาเลยให้อายะกับป้าล่วงหน้าไปก่อนส่วนเขาก็นำจูนกับโกปี้ไปผูกไว้กับเสาโดยฝากให้รปภช่วยดูแลแล้วก็รีบไปหาอายะครับ ด้านจูนมันอยากจะไปหาอายะมากเลยสะบัดปลอกคอจนหลุดแล้วก็วิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลเมื่อเข้าไปได้แล้วมันก็เดินสำรวจไปทั่วโรงพยาบาลเพื่อหาอายะ พอเจ้าหน้าที่เห็นจึงวิ่งตามไปจับมันมันจึงวิ่งหนีอย่างสุดฤทธิ์ซึ่งสุดท้ายก็วิ่งหนีจนไปเจอห้องของอายะเข้าจนได้ครับ ด้านอายะเธอตกใจแล้วก็ดีใจมากที่เห็นจูนแต่ก็พบว่ามันมีท่าทีหวาดกลัวนั่นเป็นเพราะเธอคลอดลูกสาวชื่อว่าคารินออกมาแล้วนั่นเองเธอจึงเรียกจูนเข้ามาใกล้ๆแต่มันก็ยืนนิ่งพร้อมขู่อยู่ในลำคอ แล้วอาเลกับป้าก็เข้ามาเห็นจูนพอดี หมอเลยบอกให้เขาพาจูนออกไปจากโรงพยาบาล หลายวันต่อมาเมื่ออายะกลับมาพักที่บ้านได้แล้ว แต่จูนก็ยังคงไม่ชอบคารินอยู่ดี เลยเห่าออกมา พออาเลเห็นอย่างนั้น เลยนำมันไปไว้ที่หลังบ้าน แล้วก็รีบไปดูอายะกับลูกที่ห้อง ซึ่งพออายะรู้ว่าเขานำมันไปขังไว้ที่หลังบ้าน เธอก็ไม่พอใจ แต่เขาก็บอกกับเธอเสียงแข็งว่าที่เขาทำไปก็เพื่อความปลอดภัยของลูกครับ ด้านจูนขณะอยู่ที่หลังบ้าน มันก็หันไปเห็นเจ้ากะหล่ำปีเล่นอยู่กับเจ้าของ พอจูนเห็นอย่างนั้นก็เหมือนจะคิดอะไรได้บางอย่าง ตกดึก อายะก็ได้ยินเสียงลูกร้องไห้ เธอจึงจะเดินไปห้องลูกเพื่อให้นม แต่ก่อนออกจากห้องเธอก็พบว่าอยู่ดีๆเสียงลูกก็เงียบไป เธอกับอาเลตกใจมากเลยรีบไปดูที่ห้องลูกแล้วก็พบว่าประตูห้องลูกเปิดอยู่ ซึ่งพอเข้าไปในห้องทั้งคู่ก็เห็นจูนกำลังคอยดูแลคารินอยู่ครับ รุ่งเช้าเมื่ออเลตื่นมาก็พบว่าจูนมานั่งรออยู่หน้าห้องของคาริน แล้วพอมองไปเห็นโกปี้เขาเลยรู้ว่าโกปี้คอยช่วยเปิดประตูให้จูน พอโกปี้เห็นอเลทำหน้าดุใส่ มันก็รีบเดินหนีเขาไปทันที ด้านอายะ พอออกมาเห็นว่าจูนนั่งอยู่หน้าห้อง แล้วคารินหลับปุ๋ยอย่างสบายใจ เธอเลยคิดว่ามันแปลก ดังนั้นอายะเลยขอร้องกับอเล ว่าจะขอลองให้จูนมาใกล้ๆกับคารินสักครั้ง ซึ่งมันก็เดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทำให้อเลตกใจ เพราะกลัวว่ามันจะเข้ามาทำร้าย แต่กลายเป็นว่าจูนเดินเข้ามา แล้วก็ซบลงไปที่คารินต่างหาก อเลเลยหันไปบอกกับมันว่า โอเค ต่อไปนี้แกเข้าใกล้คารินได้แล้วครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมา จูนก็คอยดูแลอยู่ใกล้ๆกับคารินตลอดเวลา ไม่ว่าจะกิน เที่ยว หรือพักผ่อน และในเวลาที่คารินจะขึ้นบันไดทุกครั้ง จูนก็จะให้เธอจับคอมัน และขึ้นบันไดไปพร้อมๆกันครับ หลายปีผ่านไป วันนี้อายะได้พาจูนมารับคารินที่โรงเรียนด้วย แม้ว่าจูนจะเข้ากับคารินได้ดี แต่มันก็ยังไม่ชอบเด็กๆ และอเลเหมือนเดิม ตกดึก ขณะที่ฝนตกหนัก และทุกคนนอนหลับสนิท จูนก็ไปเรียกให้อายะตื่น พอเธอตื่นขึ้นมาก็เลยเดินตามจูนไปที่ห้องลูก แล้วก็พบว่าลูกอาการไม่ค่อยดี เธอเลยรีบเรียกอเลให้พาลูกไปโรงพยาบาลทันที เมื่อมาถึงโรงพยาบาล พอหมอตรวจคารินเสร็จก็บอกกับทั้งคู่ว่าคารินเป็นหอบหืด ซึ่งโชคดีที่ไม่รุนแรงมาก แต่ก็คงต้องกินยาติดต่อกันสักพักหนึ่ง ซึ่งในทีแรกอาเรก็คิดว่าลูกแพ้ขนสุนัข แต่หมอก็ยืนยันว่าไม่ใช่ วันต่อมาคารินพบว่าเจ้ากะหล่ำปีหมาบ้านข้างๆเสียแล้ว ซึ่งเจ้าของก็ร้องไห้เสียใจยกใหญ่ ทำให้เธอเสียใจตามไปด้วย ก่อนนอนเธอเลยนำเรื่องนี้ไปบอกแม่ แม่เลยบอกว่า แม่ไม่รู้หรอกว่ามันจะอยู่กับเราได้นานขนาดไหน มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ จากนั้นก็ปลอบลูกครับ วันรุ่งขึ้น อายาก็ตัดสินใจอัปโหลดผลงานการ์ตูนเรื่องใหม่ของเธอ ซึ่งเป็นเรื่องของจูนกับโกปี้ลงในเน็ต ทำให้เธอกังวลเล็กน้อย เพราะไม่เคยเขียนการ์ตูนมานานมากแล้ว ดังนั้นพออเลเห็นเธอทำหน้าเป็นกังวล ก็เลยชวนเธอไปเที่ยวภูเขาเพื่อผ่อนคลายด้วยกัน ซึ่งพอคารินรู้ว่าเอาจูนไปด้วยไม่ได้ เธอก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ เมื่อถึงวันไปเที่ยว อายะกับคารินก็ฝากป้าแม่บ้านให้ดูแลโกปี้กับจูน ซึ่งป้าก็บอกทั้งคู่ว่าไม่ต้องห่วง ป้าจะดูแลจูนกับโกปี้ให้อย่างดี แถมตอนกลางคืนก็จะเข้าไปนอนในกรงเป็นเพื่อนพวกมันด้วย ซึ่งพอป้าไปส่งพวกเขาแล้ว ป้าก็ไม่ได้สังเกตเลยว่า ประตูบ้านมันยังปิดไม่สนิท ทำให้ตกดึกคืนนั้น ขณะที่ป้ากำลังนอนหลับ โกปี้ก็ไปเปิดกรงให้จูน ซึ่งจูนก็วิ่งออกจากบ้านไปเพื่อไปหาคาริน ส่วนโกปี้นั้นมันมองตามจูนไปก่อนที่จะตัดสินใจออกไปด้วยกันครับ ด้านจูนมันวิ่งตามกลิ่นไปเรื่อยๆ และพอเหนื่อยมันก็แอบขึ้นรถเพื่อทุ่นแรง หลังจากเดินทางจนข้ามวันจูนก็หิวมาก ดังนั้นมันจึงแอบไปย่องกินอาหารในจานของชายสองคนที่กำลังนั่งคุยกัน โดยไม่ทันสังเกตเลยว่ามีเด็กชายคนหนึ่งเห็นการกระทำของมันตั้งแต่ต้น ด้านชายสองคนพอรู้ว่าโดนจูนแย่งกินอาหาร ชายคนหนึ่งก็สังเกตเห็นปลอกคอของจูน ก็เลยเสนอว่าจะตามไปจับและนำจูนไปขาย ซึ่งเพื่อนก็เห็นดีด้วย ว่าแล้วทั้งสองคนก็ออกไปล่อหลอกเพื่อจับจูนทันที ซึ่งสุดท้ายก็จับจูนมาได้สำเร็จ แล้วก็นำจูนไปมัดไว้กับต้นไม้ เพื่อที่จะไปหาคนมาซื้อจูน โดยไม่รู้ตัวเลยว่า เด็กชายได้แอบดูพวกเขาอยู่ ด้านอายะ เธอพาลูกไปยังสนามเด็กเล่นใกล้ๆ ซึ่งพอเห็นว่าลูกมีเพื่อนเล่นแล้ว เธอก็ไปนั่งคุยกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ด้านคาริน พอเล่นไปได้สักพักก็มีเด็กเกเรมาหาเรื่องเธอ แล้วก็ห้ามไม่ให้เธอมาเล่นเครื่องเล่นตรงนี้ ขณะที่เธอกำลังร้องไห้เสียใจ เธอก็พบว่าด้านนอกรั้วมีสะพานเดินข้ามแม่น้ำไปยังภูเขาด้วย ดังนั้นเธอจึงเดินลอดรั้วที่พังอยู่ เพื่อมุ่งหน้าไปเล่นที่ภูเขาแทน ส่วนจูน ขณะพยายามกัดเชือกรัดคอให้ขาด มันก็หันไปเห็นเด็กชาย จึงคำรามในคอเพื่อขู่เขา แต่เขาก็พยายามแสดงความเป็นมิตร โดยโยนของกินให้ ซึ่งพอเด็กชายเห็นว่ามันเริ่มให้เขาเข้าใกล้ได้แล้ว เขาก็เลยไปลูบหัวมัน แล้วก็แก้เชือกให้มันหนีไป ดานายะ เมื่ออเลมาตามให้ไปกินข้าว เธอจึงไปเรียกลูก แต่พอไม่เห็นลูกก็เลยลงไปดูลูกที่สนามเด็กเล่น แต่ลูกก็ไม่ขานตอบมาเลย ดานจูนมันเดินทางตามมาจนถึงบ้านพักจนได้ ซึ่งระหว่างเดินไปหาคาริน โกปีก็เห่าเรียกมัน เพราะตามมาทันพอดี ทันใดนั้นมันก็ได้ยินเสียงอายะกับอเลเรียกหาคาริน แล้วก็ได้ยินเสียงคารินร้องเรียกพ่อกับแม่อยู่ไกลๆจากทางภูเขา เหมือนเลยวิ่งไปตามเสียงนั้น ส่วนโกปีพอมันเห็นจูนวิ่งไปทางภูเขา มันก็ตัดสินใจวิ่งไปหาอเลครับ ด้านอเล เขาโมโหอายะมาก แล้วก็โทษเธอที่ปล่อยให้ลูกคลาดสายตา ทันใดนั้นโกปี้ก็เห่าและวิ่งเข้ามาหาเขา ทำให้เขางงเล็กน้อยว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วก็พบว่าตอนนี้ฝนกำลังจะตกลงมา เวลาผ่านไปสักพักตอนนี้ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุแล้วส่วนโกปี้มันดมกลิ่นคารินจนได้รู้ว่าเธอน่าจะลอดรั้วที่พังอยู่และไปทางภูเขา ด้านอาเลเขาเป็นห่วงลูกมากเลยหันไปบอกอายะให้รออยู่ที่นี่ส่วนเขาจะไปตามหาลูกเธอจึงขอไปตามหาด้วยเพราะนี่เป็นความผิดของเธอเหมือนกับที่อาเลบอกเมื่อครู่นี้อาเลเลยขอโทษเธอที่เมื่อตะกี้เขาพลั้งปากโทษเธอไปแล้วทั้งสองคนก็กอดกันทันใดนั้นโกปีก็เห่าเรียกอาเลและดูเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างกับเขาเขาเลยวิ่งตามมันไปจนพบกับรั้วที่พัง ด้านคารินเธอเดินลึกเข้าไปในภูเขาเรื่อยๆซึ่งพอเห็นว่ามันเริ่มจะน่ากลัวเธอเลยหาทางที่จะออกไปแต่ก็ต้องพลัดตกลงมาจากเนินสูงจนหัวเข่าเป็นแผลครับขณะที่เธอร้องไห้ด้วยความเจ็บอยู่นั้นเธอก็พบว่าจูนหาเธอพบพอดีส่วนอาเลเขาไปบอกตำรวจว่าลูกน่าจะเดินไปทางภูเขาแต่ทางตำรวจก็ขอกลับไปวางแผนก่อนเพราะฝนกำลังจะตกถ้าเดินตามหาตอนนี้มันจะอันตรายเกินไป อาเลเลยหันไปบอกอายะว่าถ้าอย่างนั้นเขาจะไปตามหาลูกเองส่วนอายะก็ให้รอลูกอยู่ที่นี่โดยไม่ลืมที่จะสั่งโกปี้ให้อยู่เป็นเพื่อนเธอด้วยด้านจูนกับคารินพอจูนรู้ว่าฝนจะตกมันเลยพาเธอไปยังโพรงแห่งหนึ่งเพื่อให้เธอนอนพักเอาแรง เมื่อคารินตื่นขึ้นมาจูนก็ค่อยๆพาเธอเดินออกจากภูเขาซึ่งระหว่างทางนั้นก็ทำให้เห็นว่ามันมีกับดักวางอยู่ที่ภูเขาแห่งนี้ด้วยดังนั้นจูนจึงต้องคอยระวังกับดักให้กับเธอหลังจากทั้งคู่เดินกันมาพักหนึ่งก็พบกับต้นไม้ใหญ่ล้มขวางทางซึ่งมันก็สูงเกินกว่าคารินจะปีนข้ามไปได้แถมยังอ้อมไปไม่ได้อีกด้วยเพราะฝั่งหนึ่งเป็นป่าทึบอีกฝั่งก็เป็นน้ำตกขณะที่จูนกำลังคิดว่าจะทำยังไงดีมันก็ได้ยินเสียงอเลตะโกนเรียกคารินดังมาจากฝั่งตรงข้ามมันจึงรีบขุดอุโมงค์ลอดต้นไม้ทว่าพอขุดเสร็จมันกลับพบว่าคารินนอนหมดแรงอยู่มันเลยตัดสินใจวิ่งไปหาอเล ซึ่งพออเลเห็นจูนก็รู้ได้ในทันทีว่ามันต้องเจอคารินแล้วแน่ๆก็เลยรีบวิ่งตามมันไปซึ่งก็พบกับลูกจริงๆเขาเลยรีบอุ้มลูกกลับไปยังที่พักทันทีด้านอาเลเขารีบวิ่งจนไม่ทันสังเกตว่าด้านหน้ามีกับดักวางอยู่จูนที่เห็นดังนั้นจึงรีบพุ่งไปถีบเขาจนเขาล้มลงไปทำให้เขาโมโหมากเลยจะหันไปด่ามันแต่ก็พบว่าที่มันถีบเขานั้นเพราะมันจะช่วยให้เขารอดจากกับดักต่างหากและกลายเป็นมันที่โดนแทนทำให้เขาเสียใจมากแต่ลูกก็สำคัญกว่าเขาจึงทิ้งมันไว้แล้วก็อุ้มลูกวิ่งต่อไป ส่วนจูนในขณะที่มันกำลังจะหมดสติมันก็พบว่าโกปีกับอเลกลับมาช่วยมันครับณโรงพยาบาลคารินได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีและพอคารินฟื้นขึ้นมาก็ทำให้อายะดีใจมากส่วนจูนหมอได้บอกกับอเลว่าเนื่องจากจูนเสียเลือดไปมากแถมกับดักก็มียาพิษด้วยดังนั้นมันคงจะอยู่ได้อีกไม่นานเลยเสนอให้เขานำมันกลับไปพักผ่อนที่บ้านเขาเสียใจมากเลยเดินเข้าไปขอบใจมันที่ช่วยชีวิตเขากับลูกไว้ สักพักมันก็ใช้ขาตะเกียกตะกาย เขาเลยสงสัยว่ามันกำลังจะทำอะไร ซึ่งสุดท้ายก็ได้รู้ว่ามันกำลังจะยกขาเพื่อมาสวัสดีเขา แบบที่เขามักจะทำกับโกปี้บ่อยๆ เขาเลยเอื้อมมือไปจับขามันพร้อมกับบอกว่า สวัสดี และภาพก็ได้ตัดมาที่ครอบครัวของคารินกำลังไปพักผ่อนที่สวนสาธารณะ ซึ่งตอนนี้จูนก็ไม่ยอมกินอะไรเลย แล้วก็เอาแต่นอนอยู่เฉยๆ อายะเห็นดังนั้นเลยไปลูบหลังมัน แล้วมันก็เห็นว่าคารินล้ม มันจึงพยายามจะลุกไปช่วย แต่ตอนนี้มันก็ไม่มีแรงแม้แต่จะลุกขึ้นมาแล้ว อายะเลยน้ำตาซึมออกมา พร้อมบอกกับมันว่า จูน คารินไม่เป็นอะไรหรอก ขอบใจแกมากนะ ที่คอยช่วยดูแลเธอมาตลอด และตอนนี้ถ้าแกอยากจะไป แกก็ไปได้เลยนะ ซึ่งพอจูนเห็นว่ามันดูแลคารินได้เป็นอย่างดีแล้ว มันจึงค่อยๆหลับตาลง แล้วก็แน่นิ่งไป หลังจากจูนเสียไปแล้วก็มีโปสการ์ดแสดงความเสียใจจากแฟนๆการ์ตูนของอายะส่งมาอย่างมากมาย ส่วนคาริน เธอเสียใจมากที่ต่อไปนี้เธอจะไม่มีจูนอยู่ข้างๆเหมือนเดิม แต่แล้วขณะที่เธอจะขึ้นบันได เธอก็หันไปเห็นว่าโกปี้มันมายืนอยู่ข้างๆ และคอยทำหน้าที่แทนจูนครับ วันรุ่งขึ้น อเลตัดสินใจพาคารินมาหาหมาตัวใหม่ไปเลี้ยง เพื่อเยียวยาเธอแล้วก็อายะด้วย ซึ่งคารินก็ตัดสินใจจะรับเลี้ยงเจ้าหมาตัวหนึ่งที่มันมีขนสีขาวเหมือนกับเจ้าจูนครับ ขอแถมอีกนิดก่อนจบ ขณะที่อเลนั่งดื่มกาแฟ เขาก็หันไปถามโกปี้ว่า ตกลงมันไปถึงบ้านพักได้ยังไง ซึ่งมันก็คิดจะบอกว่ามันจ้างวินมอเตอร์ไซค์นั่งเรือ ขึ้นจรวด ขี่บนนกกระสา แล้วก็กระโดดล้มลงมา สุดท้ายจึงไปถึงที่บ้านพักครับ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของสุนัขแสนรู้ชื่อว่าจูน แม้มันจะเป็นหมาจรจัดมาก่อน แต่สุดท้ายครอบครัวของอายะก็รับเลี้ยงมันไว้ มันจึงตอบแทนพวกเขาโดยการดูแลทุกๆคน แม้สุดท้ายมันจะต้องแลกมาด้วยชีวิตของมันก็ตาม และมันก็จะอยู่ในความทรงจำของพวกเขาตลอดไป ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง June and Gopi ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดหนึ่ง คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ